Ooh, yeah. Ooh, yeah. เธอก็รู้ดีโลกกว้างใหญ่ บนถนนมีเราอยู่ใช่ไหม เปิดเป็นสายกว้างไกลทอดยาว นั่นขอบฟ้า อยู่ตรงหน้าให้เรามุ่งไป แต่งเติมแต้มด้วยความสดใส ด้วยรอยยิ้มมากมายของเธอ โอ้ มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on. Oh, ทุกวันมันช่างมีความสุขแค่เราลืมเรื่องทุกข์สนุกสนุกกันไป ทุกๆเช้าเป็นเหมือนเช้าวันใหม่ถ้าอยากให้โลกสดใสแค่ส่งรอยยิ้มให้กันชวนเธอร้องเป็นเพลงชวนเธอมานั่งดีดปุ๊กชวนเธอออกเดินทางเธอจะได้ลืมความทุกข์โลกใบนี้มีแต่ความสนุกอยากให้เธอมีความสุขเวลาที่เธอเดินไป โอ้เด โอ้เด มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile pass it on สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย Yeah yeah มีเธอเดินก้าวไป แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้ม ก็คงเดินได้สบาย Smile or pass it on.
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ความประทับใจของดิฉันก็คือ จากการที่เราไม่ได้เรียน หรือว่าหาความรู้ในห้องเรียนมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ที่เราจะออกมาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมนะคะก็คือการมาช่วยคุณป้าทำความสะอาด หลังตึกคณะครุศาสตร์ เช่น เก็บกวาดขยะ ย้ายไม้หินอ่อน หรือว่าจะเป็นการเก็บไม้ทำให้สิ่งแวดล้อมข้างหลังดูดีขึ้นแล้วก็สะอาด
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุด แล้วไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ ก็เลยพวกเราก็เลยได้รวมกลุ่มกันมาช่วยป้าทำงานตรงนี้ รู้สึกประทับใจแล้วก็เหนื่อยนิดนึงค่ะ แต่ก็คือเราเห็นคณะของเรามัน ทัศนียภาพมันไม่ดีเลย แล้วในวันนี้เราก็มาทำให้มันสะอาดขึ้น ก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ได้ช่วยสังคมได้ช่วยป้าทำงานเห็นป้าทำงานหนัก แล้วก็อยากที่จะช่วย ก็ใช้เวลาตรงนี้ทำให้มันเกิดประโยชน์ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ช่วยทำความสะอาดตรงนี้ด้วย
ครับนานๆทีมีครั้งนะครับหนึ่งวันก็มีความสุขสำหรับวันนี้ก็มาทำกิจกรรมช่วยป้าแม่บ้านนะครับ ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจครับ นานๆนานๆทีก็จะมีหนึ่งครั้ง ก็มันก็ดีกว่าที่เราอยู่ห้องเฉยๆไม่มีอะไรทำก็มาทำอย่างนี้ก็รู้สึกสบายอกสบายใจนะครับ ก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้สืบสานต่อไปด้วยครับ ต่อยอดไปด้วย ก็ สำหรับพวกผมก็ขอบคุณครับ
วันนี้ป้ารู้สึกยังไงบ้างคะพวกหนูมาช่วยงาน
ก็รู้สึกสบายดีขึ้นเพราะตั้งแต่พวกเรามาช่วยนี่ก็วันนี้สบายดีทุกวันป้าก็เหนื่อยกับคนเดียว วันนี้พวกเรามาช่วยก็ดีใจภูมิใจ
ขอบคุณค่ะ
Ooh, yeah.